โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพาติดตั้งตัวอ่า Remix OS นะครับ ตัวนี้หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้มาก็รู้สึกว่าจะเร็วกว่าตัวโปรแกรม Nox ลื่นกว่าเยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น โอ เอส ที่ติดตั้งลงไปในเครื่องเลยครับ เหมือนคลิปก่อนที่พาทำนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น โอ เอส อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลอง <laughs> ไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ โอเค ขั้นแรกเราก็เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ Remix OS นะครับ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Remix OS นะครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ Remix OS ก็เข้าไปในตรง Remix OS PC โอเค download now yeah แล้วก็จะมีให้เลือก สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็เลือกตัวไหนก็ได้ครับ โอเค <laughs> นี่ผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์เสร็จมานะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ อ่าโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็มันจะมีวิธีลงอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือลงไปในตัว hard disk เลย หรือว่าลงไปใน flash drive นะครับ ถ้าลงไปใน flash drive นี่เราก็จะสามารถ เอาไปเปิดในเครื่องอื่นได้นะครับ อ่า ก็แต่แฟลชไดรฟ์นี่ต้องเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเคยลงแฟลชไดรฟ์ช้าๆแล้วมันมันช้านะครับ <laughs> ลงแฟลชไดรฟ์ช้าๆแล้วมันช้า โอเค แต่วันนี้จะมาสอนลงในเอ่อฮาร์ดดิสก์นะครับ วิธีลงในฮาร์ดดิสก์ขั้นแรกก็คือเราต้องเอ่อแบ่ง partition ของฮาร์ดดิสก์ตัวที่เรามีก่อนนะครับ ให้เป็นเอ่ออีก partition หนึ่งเพื่อที่จะเอามาลงตัว โอ เอส ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแบ่ง partition กันเลยครับ โอเค แล้วก็เข้าไปในคลิกขวาตรงคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือก management นะครับ ใช่ไหม รอสักครู่นะครับ แล้วก็ disk management นะครับ รอสักครู่ครับ แล้วก็สมมุติเราจะแบ่งออกจาก drive C นะครับ อ่าโอเค คลิกขวาแล้วก็ change volume นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า จะเอา ขนาดเท่าไหร่ คือผมมีอยู่แล้ว สิบห้า กิกนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะได้อีกสัก สามกิกครับ ก็เดี๋ยวคำนวณดู อันนี้จะให้ใส่เป็นเมกนะครับ ศูนย์ สอง สี่ คูณสาม ครับ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สอง โอเคครับ สาม ศูนย์ เจ็ด สอง แชร์ อ่าโอเคครับ เราก็จะได้พื้นที่ว่างๆที่ยังไม่ได้แบ่ง partition อยู่ประมาณ อ่าสิบแปด กิกนะครับ ก็เราก็ทำการ New ครับ กด next ไปนะครับ อ่า เอาทั้งหมดเลย โอเค แล้วก็เลือกเป็น drive เอาเป็น drive F แล้วกันนะครับ โอเค next ไป finish โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็จะทำการ format นะครับ หลังจากหลังจาก format เสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เราไปติดตั้งตัว Remix OS ได้เลยครับ ก็เปิดตัวโปรแกรมที่มันได้มาด้วยกันนะครับ จะมีเป็นเอ่อเป็นโปรแกรมที่ไว้ติดตั้งครับ แล้วก็ตัวไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกไฟล์ ไอ เอส โอ ที่มันมาด้วยนะครับ ก็เราไว้ใน Desktop ใช่ไหมครับ โอเคมาเนี่ยอันนี้ โอเคครับ แล้วก็มันก็จะมี สอง แบบนะครับ เป็น Hard Disk กับเอ่อ ยู เอส บี Drive นะครับ ก็จะเป็น Flash Drive ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะลงบน Hard Disk นะครับ แล้วก็เลือก Drive ที่เราแบ่ง partition ไว้เมื่อกี้ครับ แล้วกดโอเค แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เราก็กดเอ่อ reboot now นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งทำการเอ่อ setting ตัว โอ เอส กันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นการเอ่อเอ่อ setting ตัว โอ เอส นะครับ ก็เลือกเอ่อ Remix OS นะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง อันนะครับ เพราะเราทำเป็นเอ่อ Dual โอ เอส นะครับ ก็กด Enter เข้าไปนะครับ ครับ ก็รอสักครู่นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ตั้งค่าภาษานะครับ แล้วก็เอ่อเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เดี๋ยวบอกครับ ก็กดภาษาอังกฤษนะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ยินยอม แล้วก็เอ่อ Wi-Fi Setup นะครับ ก็เลือก Wi-Fi นะครับ เลือก Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ไปนะครับ โอเค ครับ แล้วก็กด Connect ได้นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตัว โอ เอส มานะครับ นี้ก็จะมีเป็นเอ่อให้เขาให้เลือกนะครับ ว่าจะลงแอปพลิเคชันอะไรบ้าง เราก็ไม่เอานะครับ แล้วเราก็กด next ไป นี้ก็ไม่เอานะครับ ครับ กด next ไปอีกนะครับ โอเค finish เสร็จสิ้น ครับ กด next ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นตัว โอ เอส มา ก็จะหน้าตาคล้ายๆพวกเอ่อ โอ เอส ทั่วไปนะครับ Windows แบบพวก Ubuntu อะไรพวกนี้ครับ Linux ก็ตัว โอ เอส ก็จะมีเป็นเอ่อ Play Store ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไว้ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ จะเอาไปเล่นเกมนะครับ พวก อยากจะใช้คีย์บอร์ดในการเล่นเกมนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Gaming Toolkit นะครับ เขาก็จะเป็น อ่าเป็นคล้ายๆจอยสติ๊กแล้วก็หรือเป็นปุ่มอะไรพวกนี้ครับให้ตั้งค่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ตั้งค่าการ บูตตัว โอ เอส นะครับ ก็คือปกติมันจะบูตเข้าช้ามากนะครับ ก็ก็จะตั้งค่าการบูต โดยการใช้โปรแกรมนี้นะครับ Easy D เอ่อ บี ซี ดี นะครับ ก็ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลย พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา ครับ แล้วก็กดตรงเอ่อ Edit Boot Menu นะครับ แล้วก็เลือกสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นเอ่อ Windows หรือว่าเอ่อ Remix โอ เอส ก่อนนะครับ ก็ เราก็จะเลือกตรงเอ่อตรงนี้ครับ เป็นเวลาในการ เข้าไปนะครับ ปกติเราก็ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอันไหนตอนเข้าหรือว่าพอมันหมดเวลาแล้วมันก็จะเข้าให้เองนะครับ แล้วก็มาตั้งเวลาตรงนี้ได้นะครับ ครับ ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ